อ้ำ กินผัดกะเพราเด้อพี่น้องเด้อ เอื้อยกับน้อง น้องสบายดีป้าลุงนะ ผัดกะเพราคนละจาน ผัดกะเพราหมู มากินข้าวมาแล้วนี่นะ นั่ง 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 บ่ได้อยู่บ่อนเก่า อันนี้กินข้าว ขึ้น กินข้าวนำเอื้อยนี่ แม่นุ่งส่งซื่อๆ ส่งขาสั้นนี่ กินข้าว กินข้าวก่อน ยังบ่ทันไปไส กินข้าว ไปนั่ง ไปนั่ง กินข้าวอิ่มก่อน อิ่มแล้วจั่งได้ไป เอา อ้ำ อ้ำเร็ว อ้ำก่อน อ้ำ กินข้าว อ้ำ อ้ำก่อนเร็ว อันเด อันเด เด แม่บ่ได้ไปไส เอ้า แม่นั่งอยู่นี่นะ กินข้าวแม่ บ่กินข้าวขังไว้อยู่เฮือนใด ไป ไปกินข้าวก่อนลูก กินข้าวเร็ว อ้ำ อ้ำเร็ว มา มาอ้ำข้าวเร็วเร็วเร็วเว้ย มานี่ แซ่บอยู่บ่ลูก กินให้เบิดแม่ ตักกิน ตักกินหมูนะ กินหมูนำ เมฆเอ้ย ลูก เมฆ เมฆ เมฆก็บ่เมฆ อันนี้ลูก อ้ำ อ้ำ อ้ำเร็ว อ้ำเร็ว ก็เก่ง กาแฟนี่ นี่กินข้าวนะ อ่ะ โอ้ย ເຂົ້າເພີ່ມບໍ່ລູກ? ໂອ້ ຄືວ່າຕັກເຂົ້າເພີ່ມ? ເປັນຫຍັງ? ເຂົ້າເບິດ. ແມ່ລູກ. ເອົາລູກ ແມ່ ນີ້ແມ່. ເປີດກ້ອງແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ດັບ.
ບໍ່ ແມ່ເຮົາຈະປິດກ້ອງໄວ້. ກິນ ເคี້ยวກິນ ກິນໃຫ້ມັນອີ່ມໆ. ຕອນວັນຈັນນີ້ມີຮຽນບໍ່ລູກ? ຕອນເພນນະ ມີເນາະ. ມື້ນີ້ບໍ່ມີແດດ ແມ່ຊິໄປປ່າໄດ໋ລູກເອີຍ ເດີ. ໂທຫາແມ່ ແມ່ກໍຊິຢູ່ປ່າພຸ້ນແຫຼະ ໂທອັນນັ້ນບໍ່ຕິດກໍໂທເບີເດີລູກເດີ. ໄດ້ຍິນບໍ່ອີ່ຫຼ້າ?
ແມ່ໄປຈົນຄ່ຳພຸ້ນ.
ກໍບໍ່ຄ່ຳດອກລູກ ຄັນແມ່ໄປຕອນເຊົ້ານີ້ກໍເພນແມ່ກໍມາແລ້ວ.
ແມ່ໄປຈົນເພນກໍກັບມາຄ່ຳ.
ຢ້ານນ້ອງຢາກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ມາ ມາເລັວ ເອົານ້ອງໄປນຳເດ້. ປ້ອນນ້ອງໃຫ້ນ້ອງອີ່ມໆກ່ອນ. ໄປຫາຂຸດຈິຫຼໍ່.
ອາຈານກໍເຊົ້າກໍມາເກັບເງິນຄ່າບໍລິເວນທຸງຕະຫຼອດ.
ຫື?
ອາຈານມາເກັບເງິນຄ່າບໍລິເວນທຸງຕະຫຼອດ.
ເຈົ້າຮະ?
ເກືອບເບິດຫ້ອງ.
ເອົາ ຄືວ່າເກືອບເບິດຫ້ອງ?
ເຂົາບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ລວມທຸງມາສວຍແລ້ວໄງ ບາງຄົນເຂົາກໍຂີ່ລົດ.
ເທົ່າໃດເກັບເງິນບັດນີ້?
5,000.
ກິນເຂົ້າ ອ້ຳກ່ອນ ອ້ຳ ອ້ຳ ອ້ຳກ່ອນ. No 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 no. ເອື້ອຍມຶງ ອ້ຳນີ້ ອ້ຳ ອ້ຳ ເອີ ຄົນເກັ່ງ.
ແບັດມັນຍັງເຫຼືອຢູ່ບໍ່?
จักโมงอะเนี่ย 7 โมง 33 เขารวมทุง 8 โมงบอก
7 โมงนี่ก็รวม
นั่นแหละลุกแต่เช้ามืดหาซ่าเห็นบอกบ่ให้แม่จุ่มเฮ็ดได้ได ลุกแต่ 5 โมงตี 5 วันยังบ่เรียบร้อยยังเบิด อ้ำ อ้ำเร็ว อ้ำไป อ้ำ อิ่มแล้วบ่ฮะ เหลือบ่ฮะ เอามานี่มาไว้ให้แม่กินอย่าไปทิ่มโอ้ลูกนี่
มันสิขวบไว้
ไว้ให้แม่กินบ่ทิ่ม ข้าวน้ำจำปาได้มาเสียดายได้ลูก
ไปเด็ดมาใส่
กินของคุณเจ้าเรือนี่ก็แล้วเลย กิโลได้เลย
อีแม่มีต่ออยู่บ่นี่ หืม
บ่มีได้ลูก ข้างนอกเป็นตื่นแต่เช้าว่างเลย ทำไมก็ถึงหาย
แม่มันขึ้นโต๊ะแล้วนะ
ไม่หายใส่กล่อง
แม่หามอนแล้วบอกว่าให้อาบน้ำให้แมวน้อยกูมือแล้วบอก
แมวใส่อาบน้ำกันลูก แม่บ่เคยเห็นแมวอาบน้ำ
แม่เฮาเคยเห็นอยู่
อยู่ใส่ไผอาบให้ แมวคนมันหล่น
ก็มีนะ
หืมแม่บ่เคยเห็นแมวอาบน้ำ
บ่เคยเห็น
เจ้าเห็นอยู่ใส่ลูก
โทรศัพท์ก็มีบักหลาย
เห็นอยู่ในโทรศัพท์เขาเจ้าอาบให้มันบ่แมวอะ นี่แหละแม่ก็บ่เคยฮู้จักจักเทื่อ
อากาศหนาวเฮาก็ใช้น้ำอุ่นนะ
แมวอาบน้ำนี่ได้ แม่บ่เคยเห็นจักเทื่อลูกเอ้ยแม่บ่เคยฮู้มาก่อนว่าแมวต้องอาบน้ำ
อ๋อ
มีแต่คนอาบ
แม่ของมอสเราบอกว่าให้มันเคยชินไงไปมันจึงสามารถอาบได้
บ่แม่นดอก
ไอ้แมวน้อยมันตัวหอม
พอไปเตรียมเกิบใส่เกิบเกิบอันวันอาทิตย์นี่หันบ่ได้คัดเลย แม่ก็ย่าหันให้นี่บ่สิพัดให้ก็ลืมเบิ่งตัวนี้มันฮอดอยู่บ่นี่ ฮอดอยู่บ่เงินให้ลูกนี่เบิ่ง 20 มื้อละ 30 ได้ เราเอาไปนะพี่น้อง เอ้า เงินขาดเขาสิเอาอยู่บ่ลูก เอาไปเบิ่ง เงินเฮาเงินน้องขนออกมากระดักกระดออยู่เด้ โอ้ย ไปละกะลุงซะ ไปโรงเรียนแล้ว
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย
เอาอยู่บ่นมลูก ย่าแล้วให้นม